แต่ยังบ่ได้ฉีดน้ำตาลบ่
อ้าว
หรือว่ากลับมาบ่
บ่บ่จะติง
บ่นมกับสาวต้า
บ่นุ่ม
นุ่มบ่
บ่นุ่มกับสาวต้า ใช้คือว่าป้ากันแล้ว มาวันนี้คือหอมแก้มจุ๊บแก้มเหมือนคักแท้
ใส่เสื้อแดงคือกัน
เบิ่งกูจะเอาสองคนพี่น้องนี่ก่อน อ่ะ มื้อนี้วัดยังนี่บิว บิวมื้อนี้วัดยัง
วันอาทิตย์เหรอ
ประตูไปใส่
วันพุธ
แม่นใช่บ่
แม่นวันอาทิตย์วันหยัง
วันเสาร์บ่ วันอาทิตย์นะ สบายดีก่อน
ไปดิ
เอาจะดีงามงาม
สบายดียายค้างคกเหรอ เอาไหม สบายดียายค้างคกแม่มดน้อยวันนี้หยุด
<laughs> มื้อนี้มื้อนี้เป็นยังมื้อนี้เป็นจอมปลวกว่ามัน <laughs> อันนั้นได้เป็นยังค่ะ ตัวยังอันนั้นน่ะเขียนตาลนอนะ เอฟซีว่ะ สาวใบสาวทองว่ะ เขาอยากให้สาวทองกับสาวใบทะเลาะกันว่ะ เขาก็เลยพูดอย่างนั้นแหละว่ะแม่นจัก
ทะเลาะ บ่แม่นเรื่องนี้ทะเลาะแล้วน่ะ
บอแบบว่าคล้ายๆแบบว่า
ทะเลาะทะเลาะ ทะเลาะแบบ
เอาอยากให้เธอน่ะมันใส่ฉันเด้สร้างฉันนี่เด้
อ๋อแบบว่าให้ เออสาวทองคนสวยพี่
เออผัดสบายผัดอย่างอึ้งอ่างเลย
แม่ อึ่งอ่างสิบ่
อืมเขาก็คิดว่าเออต้องเว้าใส่แบบว่า
บ่บ่ใครกว่ายายมันยายมันเพ้นอยู่ยายมันเพ้นจะตายยังเลยเนาะ
เอาไปชองแน่นั่นน่ะ
อืม
มีคนเดียว
สองเลย
สองคนเท่านี้มั้งเป็นนั่นเนาะ
เออสองคนเท่า
ไม่ว่าเป็นอึ่งนางไม่ใบจ้อย
โอ้
แม่อ้วนเป็นอึ้งอ่าง แม่ใบเป็นอย่างกิดเกียด
จอย
กิดเกียดได้มันจอย
จอย
เออก็กิดเกียด
วิวเป็นยังวิวนะ
แม่
บิวเป็นยังค่ะ
เป็นคนงาม แม่ก็เป็นคนงาม
แม่ได้เป็นคนงาม พระจันทร์ขึ้นเลยเป็นอึ้งอ่างค่ะ ตัวเว้าดีๆ
แม่เป็นกิ๊กเกี้ย
ตัวเว้าดีๆตัวเว้าดีๆเดี๋ยวนี้กัน กันบ่มาหาตัวได้ตัวเว้าดีๆแม่
อ้าวเนี่ย
ตัวเว้าดีๆเดี๋ยวนี้ ฮะครอบครัวอึ้งอ่างนี่นะ ฮะ
เที่ยวไปนะ
ตัวอะไรเนี่ยทำไมมันรัดผมจำจอกอยู่อย่างนี้อันนี้
อันนี้กับคนงานอันนี้กับคนงานอันนี้กับคนงานอันนี้คนอื่น
ใครบอกฉัน
ขอโทษ
รอไม่เดี๋ยวนี้
ขอโทษไม่ว่าแล้ว ใครจะบอกฉัน
ไม่อ้วนจิบ่แพงเจ้า ไม่อ้วนจิแพงแต่เจนนี่ ทุจ้าไม่รู้เออ อะทุจ้าโอ้แพงแต่เจนนี่ก็ได้วะแต่เจนนี่ก็ได้วะ
สบายดีจ้า ทูจ้า ทูจ้า ลงมือขึ้นลงมือได้ได้ลงมือนะลงมือขึ้นโดด
ทุได้ลูกอย่าเฮ็ดน้องลูกอย่าเฮ็ดน้อง
บิ ไปมานะ
แพงแต่เจนนี่ก็ได้อันนี้เนาะ
ตัวบาดได้ปักไฟเลยมัน
ไอ้บิวไอ้บิวว่าแม่อ้วนเนาะลูกเนาะ
นี่
แม่อ้วนจะแพงแต่เจนนี่นี
นะครับ อัน่นี้มื้อนี้ได้สิไปใช้ชวนมีวันไหน
อันนี้
ไปกรุงเทพ
เฮ้ย
ก่อนโอมเอามาไหม
ไปกองเทพผู้
ไปกองแล้วกองยัง
ไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพ
อ๋อ
กรุงเทพ
ฮะ
กรุงเทพ
ไปยังกรุงเทพนะ
ไปกรุงเทพ
กรุงเทพ
เออ
อุ้ย
กรุงเทพ
มันเป็นกองเทพ
กรุงเทพ
มันมันคล้ายๆกองนั่นแท้
เออคือกองก้นกองยังก็บอกกองมา
หึ จะไปยัง
ไปสิไปยัง
คือคือกองบุญเลย
คือกองบุญเลย
เจ้าสิไปยัง
จะไปยังบอกพี่เบิ้ลนะชวนพี่เบิ้ลไปนั่งบ่
หึ
บอก
ให้พี่เบิ้ลไปนั่งบ่
เจ้าไปไปกันมันไม่อ้วนสิสะออน
ไป ไล่จับ
อืม
หนูสองตัวติ
ไม่อ้วนบ่ได้สะออนจังดิ
อืมขี่เราไปจักยา
เนอะบางคนเขาก็คิดว่าเจ้าบ่ชวนข่อยเลย
มา
อืมเขาคิดว่า
ปากฉีก
<laughs> เขาว่า
ปากจนฉีกนี่นะ
เขาว่าเป็นเป็นหยังอันคือบ่เห็นสาวทองไปกับ เขาคิดว่าเฮาน่ะ เขาคิดว่าเจ้าน่ะบ่ชวนข่อยแบบว่าคล้ายๆแบบว่า
ถ้าแบบฉุกเฉินอีดีถ้าว่าเราเข้าไปข้างนอกไปเศร้ามันไม่ได้ชวนอ่ะนะ
มา
อืม แบบว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นแบบว่าเป็นหยังบ่หยังใช่นะเขาความคิดของเขาคิดว่า
อืม
อันเป็นหยังคือบ่เห็นไปนำกันนะ
ชวนจ้าส่งชวนอยู่จ้าแต่เพิ่นบ่ไป บ่มีเงินจักบาทก็ได้ว่าเฒ่าซ้ำนี่บ่มีเงินจักบาท
บ่มีแล้ว
ไม่ว่าเงินอ่ะ
ย่าแล้วตีก็ตีแล้วเฮ็ดอันใดก็ลูกบ่ได้แพง
แพงบ่
อืมมันขาถิ่มรถ
อันนี้
<laughs>
ทีมจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแม่สิไปอาบน้ำมาอยู่ในเตียงมา
มามา
อันนี้อ้วนได้จังมากพอดีเลยอันนี้มาเสียบจะจบแล้วอยู่เลย
เฉาะเลย เนาะลูกเฉาะเลยเนาะลูกเนาะ
สาวขนม
เฉาะเลย
สาวขนมโชว์ขนม
เฉาะเลย เจ้าสิไปยังบิว
ช็อกด้วย
ฮะ
ชอบไปชอบอ่ะร้องเพลงวันจันทร์วันสโลวันจันทร์วันสเดย์ดู
วันจันทร์โฮเล
อืม
อืม
อ่ะเลย
วันจันทร์วันเดย์วันอังคารชิเดย์
โอ้ยอัน
บ่แม่นวันบ่แม่นวันจันทร์ก่อนวันจันทร์วันว่าภาษาลาวก่อน
ยอมแต่อันนี้แหละ ยอมแต่อันนี้คาบอันนี้นะ
ภาษาลาวก่อนได้จะเป็นภาษาอังกฤษ
วันจันทร์วันเดย์
บ่แม่นอันที่เขาร้องคืนนี่
วันจันทร์วัน
วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็ต่อมาวันภาษาอังกฤษอันนี้
ว่าจะดีกว่า
วันจันทร์วันเดย์อังคารชื่อเดย์วันพุธเป็นเดย์วันพฤหัสเดย์วันศุกร์ไฟเดย์วันเสาร์เดย์เดย์เดย์
ฉันเลยเอาเป็นเมื่อยเมื่อยเมื่อยได้ค่ะเมื่อย
เจ็บเด้บ่ บ่บิว
อันเมื่อยร้องเพลงเมื่อยไม่อ้วนพังเนี่ย
วัน
หนึ่งสองห้าสามบ้าสี่โบทานาโบสองสิบแปดสามเก้าสี่สิบไหม
ฮะ โอ้
ฟังหูเรื่องอยู่บ่
บ่ฮู้แล้ว ฮู้แต่ว่าเมื่อย
เอาบ่ช้าๆช้าๆบ่ช้าๆหนึ่งสองสาม เอาข้างเลยแฟนซีดีค่ะ
วิวให้วิว
หนึ่ง
งามเลยนะ แม่
เร็วเร็วเร็ว
หนึ่งหมูท้องห้าชามบ่ายสี่โบทหาน้ำหกสอง
แม่น้องจะออกเลย
เจ็ดบ่ายแปดตามเก้าจีชิบเมื่อย
เมื่อย
โอ้ โอ้นับพอจิบแล้วเมื่อยแล้วว่ะ
วันทูทีแล้ววันทูทีวันทูทีได้หรือวันทูทีเริ่มใช่ป่ะเริ่ม เอามาแม่นยังมาเอ เฮายังเคยนะคือเฮ็ดแท้
แม่นแล้ว
เนาะคือเฮ็ดเนาะ
เอ้าแนวแมน เอาแมนแม่งแม่
เร็วเร็ว ว่าภาษาอังกฤษ A
นี่ได้เห็บกะ
นี่แบบ A นี่เนี่ยมันยังนี่
นี่แล้วนี่เห็บ เห็บแลนี่
L A
ใช่ปะ
B U
ฮะ
B
อันนี้ว่าเห็บนี่เห็บนี่มันอยู่นี่นี่
U W
มันปีดลงได้อีกได้นี่เนาะ
A B C
มันเทได้เลยได้นี่นะเทได้บ่นี่บัง
เห็นบ่
โอ้โอ้โอ้ได้ได้เนาะถ้าผู้ใหญ่เนาะ
ได้ตัวนั้นก็ได้เลยนี่
เออจากนั้นก็
แมน
ปากมันชีแต
L
กไอ้น้อยๆนี่เนาะบ่ลูกบ่
A
อื
B
ม
U B
บ่
U
L
ฮะ
W
N N O O
หมอน้อยนี่นะ เอ้ยกัดมือกันนะ อะกัดมือกันนะ อุ้ยไปมัดผมจิกให้อันนี้วะลูกวะ ไปมัดผมจิกให้อีหลาน ฮะ
ไก่
ไปมัดผมจิกให้เจ้านี่
เอ็น
ฮะสาวหัวยองค่อยนี่ สาวหัวยองค่อยนี่ฮะ
ยังเคยนี่ กลับมาแล้วบ่นี่อ้าแต่หอมแก้มหวานเบียวกันพลึกแท้นี่
ยัง ไปกลับมา
เอาแล้วปลาห่างกันเลย แต่ยังไม่ได้ฉีดน้ำตาลบ่
อ้าว
หรือว่ากลับมาบ่
ว่าว่าจะติ้ง
บ่นมกับสาวต้า
บ่นุ่ม
นุ่มบ่
บ่นุ่มกับสาวต้า ใช้คือว่าป้ากันแล้วมาวันนี้คือหอมแก้มจุ๊บแก้มเหมือนคักแท้
ใส่เสื้อแดงด้วยกันเลย
ฟังแล้วคือเก่า
ผมจะสี่ล้านกับหมูตัวหนึง
มาแต่งอีก
ตัวนึง
แต่งมาอีก
อื
เงินสี่ล้านหมดตัวนึงโอ้
ม ตอนอยากให้เฮ้ยเทพดาเอ้ย
ตัวเขาว่าคำจาเออ
อืม
ตัวนั้นแหละเจ้านะคำคิดว่าดูน้ำการรอบนี้สิสิปรับเปลี่ยนหยังเรื่องหยังส่วนตัวของตัวเอง
เออ
ก็เปลี่ยนคำว่าคำจานี่แหละอันอันอันนี้แหละ
เป็นนิสัย
เป็นนิสัย
เออสิเปลี่ยนได้ฮอดเมื่อใดเด้
มันติดปากเนาะ
ว่าอีกว่าจะรวย
บ้านเดียวกันบ่กับของสาวต้า
บ้านบ้านเดียวกันนะ
อืม
ว่าแล้ว
มาป้าบวิทย์เนาะ
ผัวเมีย ลิ้นกับฟันมันก็กัดกันแม่นว่าลูกบอ ลิ้นกับฟันมันก็กัดกัน ว่าหายเจ็บแล้วมันก็เอากันโอ้มันก็อยู่ด้วยกัน
รถตู้ไปเคยมานี่
เดี๋ยวเขาเขาเข้าใจผิด
อ๋อพระอาจารย์มหาสบุญบ่
มามานี่เหรอ
ขุดกระปุ่น
คุดกระปูบ่
ขุดกระปุ่นอำเภอจุขุดกระปุ่น
อำเภอคุดกระปุ้นเอามีด้วยเหรอ มีแล้วนะเฮ้ย
สกลนคร
สกลนคร อำเภอคุดกระปุ้นมีด้วย
คุณของคุณคุณบอก
เจ้าสิไปอำเภอยังเจ้า
อำเภอมุกดาหาร
สมุกอาหาร
ดอนตาล
น้ำตาล
<laughs> คือบ่ไปอัน คือบ่ไปอันดอนอันทุเรียนผู้เนี่ยมันสิได้กินหมาก
อยากกินอยู่แต่มันแพง
ไปดอนทุเรียนเด้อ
บ่ไม่ว่านะอยากกินแต่มันแพง อยากบ่อีดาอยากลองทุเรียนนะ
เยอะ
อยากอยาก
จะกินเป็นบ่จะกินเป็นบ่เอาก้อนต้านมนี่จะกินเป็นบ่
อยากหะดอก
กินเป็น
กินแบบไรกินทุเรียนนะ
เอาออกแน่น่ะยำหยองยำหยองอยู่นี่ยอมเด้
เอาก้อนเอาก้อนนี่ กินไม่ได้กินหมกทุเรียนเยอะๆที่กินไม่ได้กินทุเรียนนะ
โอ้โอ้
เออกัดชิ
แม่อ้วนนี่บ่ได้อันหยังดอกแม่อ้วนนี่ยอมแต่อันคาบเต้าเดี๋ยวแม่อ้วนนี่
ถ้าบ่ได้ไปโรงเรียนนะข้าวถ้าไปโรงเรียนนะบ่ได้ข้าว
อาย อืมครับ
ตะกี้ข้าวโรงเรียนก็ข้าววันนี้พึกได้แล้วไปโรงเรียนน่ะเดี๋ยวนี้เนี่ย
อืม อยู่เพื่อน
อยู่เฮือน อยู่นอน
อันนี้ยังบ่ได้คาบชำเพิ่นจ้ะ
อืมชงนมเธอเดียวเบิดมือนี่ไปทำได้ชงเช้า
เนาะ พอแล้ว อันนี้แม่มันสิคาบปะนี่
นมชงกันแต่เช้าแต่
ถ้ากินอิ่มก็มันชิดปึดถิ่มรถฝัดเอื้อยฝัด
กินข้าวแล้ว
เอื้อยฝัดน้อยกว่าน้องอีก จึงใส่เจนนี่นะเป็นเอื้อยนี่
ไม่ตู้นะ รีบๆฮะไม่ใบสิให้ไม่ตู้บ่ให้บ่ ให้ให้บ่ ให้ให้บ่ ให้ให้แล้วเนาะเราเอาต้นนมให้หลานดูดเนาะ
บ่ บ่
ตะกี้มันก็ลืมเลยได้นี่นะ
เอาพันถิ่มเบิดนี่จุดไฟถิ่มเบิดนี่เต้านม
จุดไพ่ถิ่มบ่ขอไพ่ถิ่มแล้วเนาะ
อืมคนเฒ่าคนเฒ่าดูดเต้านมนี่บ่คือได้ไม่อ้วนบ่มักตรงนี้แหละไม่อ้วน
สี่ปีเด้
อืม
สี่ปีแล้ว
สี่ปีเลย
สี่ปีแล้วจะปีจะปีวันเกิดวันจะเกิดวันยัง
อันนี้เด้น้อยๆบ่เห็น น้อยๆบ่เห็นสิอ่าน อ่านเนาะเจ้าน้อยๆเจ้าบ่เห็นเขี้ยวนะลูกเนาะ กินอิ่มเลยย้อนถิ่มปึ้งก็ได้อันนี้คนน้อยนี่นะ
วันเสาร์อาทิตย์ วันที่
ว่า
วันที่สิบเอ็ด
โอ้ยช่างเด้อันมัดผมจอกหั่นเด
วันอาทิตย์
้ อันมัดผมจอกกะเด้อันนี้ ฮะ
เบิ้ง นี่ใส่อันเอาเนี่ยมันหนีบผมบ่บ่บ่
เขียดจะตันเขียดจะตัน
มันหนีบนี่นี่หนีบกระโปรงนี่
เขียดจะตันไม่อ้วน
โอเคสวยงาม
แม่มด
ลองดูเมมุดอะไรจะสวยขนาดนี้บอกดิ
แม่มดเหรอเนี่ย
บอกบอกยายข้างโคกดู แต่บอกบอกเราไปซะ
แม่มดหัวหยอง
บล็อกเห็นยังตาย
เอื้อยนี่ดิ้วเอื้อยยังไปโรงเรียนเราไปไป
ว้าวหลายรอบเลยยังใช้บล็อกอยู่บล็อกแล้วเราจะได้เห็นคอย กินน้ำยังเฮ้ยนะ กินน้ำยัง
นั่นเนี่ยอันนั้น
โอ้เมื่อกี้นี่คือเป็นน้ำสีดำ
ตา
ตายแล้ว
ย
ๆน้ำข่อยได้นี่
โอ้ยไปนั่งเปิดเขาน้อง
อืม
โอ๊ตเลยนี่
เนี่ยเนาะ
อีเท่า
เอาน้องเด้อเอาน้องเด้อ
โอ้เขาป้าเจ้าแล้วลูกเขาป้าเจ้าแล้ว เขาป้าเจ้าแล้วคุณเขาหนีป้าเจ้าแล้วอันนี้ อันนี้ป้าอีหล่าแล้วอันนี้บดุกบ่ อาจื้อเขาหนีป้าอีหล่าน้อยนี่นะ นี่ ว้าย อยากมาแล้วไม่อ้วนนะนี่ ว้าโยกแข้งโยกขาอาจื้อ อาจื้อ อาจื้อ ดีใจแหละฟู เร็วมากแล้วก็ดีใจแล้วบัดนี้ เอ้ยดีใจแล้วเหรอ ดีใจแล้วเหรอใช้คือบนอนดุฮะ ฮะ คือบนอนนี่แหละคือบนอนบ่ดุ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย บ่ไปเด้อบ่ไปเด้อ บ่ไปเด้อ ใช่ใช่ใช่ ฮะฮะ ฮะเอื้อยนะลูก เอื้อยมาซื้อของ เอื้อยซื้อของ เอื้อยซื้อของก่อนบอกก่อน ฮะ เอื้อย เอื้อย เอื้อยเอื้อยเอื้อย กินบัดแล้วบิวอันชุกี้นะ โอ้ ตัวเราบ่ไหวให้ไม่อ้วนกินช่าง เนาะเจนเนาะ ยัง <laughs> เฮ็ดยังกับเสือแม่นี่ฮะ อ่ะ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  แม่อ้วนสิปล่อยคาน ไปไปค่ะ ไป อืม ไว้ไว้ขนาดผู้ เอาไว้ลูกอ๋ออย่าดึงอย่าดึงกันนะมาพี่ เจน อีหลายสิขี่รถบ่อีหลายสิขี่รถบ่ อีหลายสิขี่รถบ่ไม่อ้วนสิให้ขี่ ฮะ โดยลูก เอาอะไรอ่ะ อย่าคาบนะอันนี้นะแม่อ้วนหมายคาบว่ากองบักใหญ่มีสองอันนี่ ให้แม่อ้วนตัวใด
ตรงใช่
ตัวใดมีใส่ ตัวนี้เหรอ ขอบใจจ้า เอาเอาเอากองไปถิ่มพ่อเอา เอาไปน้องชิเลน อืม พ่อมา หืม หายน้องไง หายน้องตัวสองขอ โอ้ยบ่แม่นให้น้องฮักเป็นสองขอ
อืม
เอา บ่ให้น้องไม่ใช่เอาไปแม่กองมานี่ น้องชิเล่นนะ เอาลูก
เอ๊
เย้ เอาไปลูกกองมานี่
ไปเจน
อืม อืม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  อืม
ยายา
กินลูกกิน อืม <laughs> กัดบ่ได้อะ <laughs> มันอ่อน ถ้าถือก็ได้มันก็สิเปื่อยเองมันเพราะงั้นเนาะ อืมไปแดกกันใหญ่แล้ววะ อืมคือเก่งแล้ววะ นุ่ง กินอ่างอย่างเงี้ยนะ
นี่คือจอมยุทธเด้
จอมยุทธบ่นี่ จอมยุทธกินอ่างอย่างเงี้ยนะ
อ้ายเห็ดยืนอ่างโอ้
อืม
ย
ยืนให้อ่างเงินบ่
มันชอนดิ
อืม
มาเฮ้ย
ยืนให้อ่างเงินกินน้ำบ่ แล้วได้สิกินน้ำ
เธอลงไปแปลงหน้าให้ไหม
อืม
แปลงตอนนั้น บ่ได้เบิ้งเขาค่ะ เขาเห็นมันเงียงไปทางนั้น ไปทางเทียงหน้าแต่ว่านี้มันเป็นน้ำเป็นไว้มันเงียง
อืม
น้ำเต็มพื้นแล้วน้องชาย
บอก
วานเขาไว้
ได้ให้เขาไปปักให้ไหมด้วย แซ่บปะลูก หืม กินได้บ่ จิบเลย <laughs> อืม โอ้ป้ากินง่ายอ่ะ มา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 
หลับแป๊บเดียวเอ้ยอย่าให้น้องแห้งลูก
อืมอืม สบายดีก่อน
สวัสดีป้าลุงเลยลูก
สบายดียัง สบายดีก่อน มาพี่ลูกมาพี่
ตาเอ๋
เจนเจน
ใช่ลูกหล่ะใช่มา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 
แฟนใส่ป้าล่ะ
สวัสดีเด้อป้าลุง
อืม
ให้ไปไปใช่นะ
แป๊บนะ บิวแล่นไปฟูน้ำแม่ พิงกี้จะมาใช่ลูก
สวัสดีป้าลุงกันลูกสวัสดีป้าลุงนะแม่ลูกเอ้ยให้อย่างมากันหลังเจ้ากี่
ไปดี บ่
เห็นเจ้าพาแล้วก็ไม่อ้วนแบบเป้อลูกวิ่งดิ
อ๋อเนาะไม่อ้วนเห็นแต่พ่อเจ้า
น้านางอยู่โต๊ะนะตะกี้เพิ่นบ่เห็นแบบพอแล้วบอก บอกว่าได้น่ะไม่อ้วนไปได้ลูกก็เอาแล้วบาทนี่
อืม <laughs> ไม่
ไม่อ้วนมือป้าไปป้าลูกพิงแล้ว
ไม่อ้วนบ่เห็นตัวเนาะไม่อ้วนเห็นแต่พ่อตัว
บอกอืมจักสิบอกเฮ็ดหยังวะ
<laughs>
นี่เขาได้มาชอบไปเนี่ยได้ยาได้คำนะ
ไปก็อาจจะห่วยห่วยรถแล้วก็เห็นแต่พ่อเพิ่นนะกะ กายนะหนาเพิ่น
โอ้ ย
เย็น เย็นเอ้
จนพามาจนได้ตามหลังไม่อ้วนไปไปไปแม่ชิพาไปวะ
ยมาเลยว่ะ อืม ของเจ้าหั่นแหละ
ที่รถเออนั่นน่ะนกอะไรยังก็ไก่ชิคเก้นนะ
ไก่ อันนี้บ่ไก่สเก็ตนะ
เออนี่ไก่ชิคเก้นน้องผิงดื้มนะ
อืม น่ะน่ะน่ะ
ตบมือตบมือตบมืออุ้ย
ดีใจได้เลิก
อุ้ยไม่ได้มัดผมมาเจ้านี่ลูกเอ้ย
จะเป็นคือดิ
คือตลกอันนะ มึงชื่อหยังฮะ
จะเป็นคือคุณน่ะ
ชื่อหยังฮะอย่าตบหน้าป้าเด้อ
เอ็มตบแล้วตบแล้ว
ฉันบอกว่าให้ตบหน้าป้าเนาะ
ตบเจ็บคืออย่างนี้แห้งคืออย่างนี้
ป้านอนบัดมือวันนอนก็น้องพิงอยู่หอ
พิงกี้ พิงกี้เอ้ย อืมบ่บายดีไม่อ้วนอย่างเลย
สบายดีป้าลูกไม่ดุไม่อ้วนหอยเมืองได้บัดนี้
บ่ได้ขี่รถนะไม่อ้วนดอกบัดนี้
เอาไหมสบายดีป้าลูกก็ดุ
ขี่ ขี่ขี่แล้วก็อยากเมื่อ
ที่จะเปียกลง
เออขี่ขี่แล้วบ่อยากลงขี่แล้วอยากเมื่อนำเลย ขี่เราบ่อยากลงเฮือนตัวเองอย่าเฮ็ดนะลูกเหยียบฉะนั้นมือนะฮะ
ใช่
no no ไม่ดื้อ
นอนนะบ่ดุ
<laughs> หนานะอย่าคือ <laughs> ผมแม่
คนเยอะนี่ดิ
เวลางัวควายมันนั่น
เยอะเหี่ยวบ่
ตี ตีตีเออตี โอ้ยเลยเอ้ยตรงเนี้ยถ่าหัวเพิ่นโอ้ยได้ใจเพิ่น นางงามเพิ่น ยังเบานุ่มเบานุ่มกับ อันนั้นคือ กลับมาหอมแก้มหอมจุ๊บแก้มกันบัดนี้
ตามนั้นนะข่อยก็เห็น ข่อยก็เห็น
<laughs> เอ้าว่ะ
เออคนเรายังหักกันอยู่อะ
เห็นบัด โอ้ ยเนาะ
เรายังหักแค่คนปากแข็งใส่กันนี่ชื่อ
อืมแข็งต่อแข็งอะ
แข็งแล้วก็ต้อง
พอห่างกันแล้วรู้สึกว่าคิดฮอดกันบัดนี้
การ
ธรรมดา
เรื่องชีวิตครูเนาะ
ธรรมดาเนาะ
ชีวิตธรรมดา
ลิ้นกับฟันก็ยังกัดกัน
ข่อยนะว่าอันเจ้าเนี่ยหยับ
อืม
หยับเหงา
ลิ้นตัวเองดิ ลิ้นตัวเองก็ยัง
น่าว่าหนังหยับมือนะบอกแขวมันปุง
อืม บอนอะไรดิ
แขวจังแขวยังนี่ว่าจะเอาออกได้บ่วะมันปุงใหม่มันกระทำเนี่ย
เพิ่น แขวแขวเรียกว่าแขวเพิ่นห้องแขวเศร้าบ่ ออกได้นะออกได้แต่ว่าเพิ่นเพิ่นสิพา
นั่นน่ะเจ็บชับมันแทงกับเหงือกมัน
อืม เวลาเขากินแล้วมันมันสิยำมันบนชิ้นเขา
แล้วไอ้วิวแต่งตัวจะไปไสนี่
คนขี้ไล่คนคนแม่มดได้นี่
ว่าวิวจะไปใช่ดุ
เว่าไม่อ้วนอึ้งอ่างเพิ่นว่า
ฮะ
ไปกรุงเทพ
เป็นกองเทพ
ไปกองเทพ
ว่าเป็นไตคือกองกัน
แม่ป้องเรื่องกระโชยป้องได้
โน เจ้าก็อยากไปกรุงเทพคือกัน
บอกว่าต้องไป
โอ้ยไปได้อยากไป้นะ
โอ เจ้าบุมีบัตรดุ
เดี๋ยวมีอ้วนจะพาไปดอกกองเทพนะ
อืมเมื่อหาประเทศอยู่เพื่อนนะ
อืม
ไปแค่อุด
โอเคโอเค
เออก็ไปเทพมาแหละ
ในทานทานทานมาเตียงนั่นนะเตียงฉันจะไปนั่งอยู่บ่
ไปล่างดู
เออโอเคถ้าถามมาเตียงเด้อเด้อ
อืมเพิ่นยังบ่ได้เว้าหยังไปน้ำอยู่เพิ่นว่า
โอเคโอเคโอเคก่อนรถตอน
แม่เตียงบริหายไปได้
อย่าว่าอย่าว่าแม่อ้วนถ่ายคลิปจบก่อนลูก
อย่าเว้าอยู่อยู่ชื่อลูกอยู่ชื่อ
แม่อันป้าตัวน้องชื่อ น้อเจนเนาะเจนก็ไปบ่ลูก
เออ
ไปอยู่
หน่านะจะเป็นยากแท้ลูกกู <laughs> หน่ายากแท้ลูกกูดีนะ
ขี้หลายนี่
เออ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  เอ้ย
อยากนอนไหนนะตาเบื่อยๆนะ
อืมหน่าหัวเว้ยเมื่อยเด้
เมื่อยเลย
เมื่อยเอ็นทายิ้มทาหัวเอาลูกเอากิ๊บออกมาให้แม่
เห็น เห็นป้ามาในคันทับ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 
แม่ไม่รู้
ว่าเจน
แม่มา
เจ
มามาเอามาเอาน่ะอีนั่งให้ในเช็ดม่วงนอน
นเอ้ย
พี่เจ๊ออกเดี๋ยว
พักไปนะ
เอาอันอัน
นี้ ออก
ส่งเสียงหาข่อยว่ามาเอาลูกเช้าแน่น่ะเช็ดม่วงแฟนนี่ว่ะ
ป้า น้ำพิงน่ะ
เลยให้น้องออกลูกไม่ต้องเถอะ
ย่าดอกลูกเอ้ยย่าดอก
มาขี่รถ
เป็นยังอีละบ่เป็นยังอีละบ่อีละ
น้องน้องน้องพิงครึ่งอยู่ลูก
เออ
กระปุกกระปุกปุ
บ่ญาติกันเด้อลูกเด้อบ่ญาติกันเด้อ
อืม
อีละก็เล่นของเจ้า
จะไปให้อันชื่อน้ำใหม่น้องพิงโดนนี่ดู
ปูปูปู
โอ้ยอย่าเฮ็ด ช่อยมีเส้นเดียวขาดดิน้อง
อืม
มุนมังสังกยาป้าเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นจะได้เส้นนี่
หน้าหนาเพิ่นนะจ๊ะเย็ดลูก no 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 วิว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 
มาต้องเฮ็ดเลยก็ให้อะค่ะ
ปู
มาพี่มาพี่ตัวกับไว้หนาพี่บัดนี้
ว่าเจีย
ไว้หนาไปพุ่นบัดนี้ เฮ้ย
เจียตั้งแต่เช้าจังเลย
เมื่อยน้ำสูเด้
ยังบ่ตกชงเลย
อืม เอาเอาเอาถอยหลังเอาช้อนโต๊ะได้ค่ะเดินหน้าเดินหน้าเร็วเดินหน้าเร็ว
เดินหน้าเดินหลังเดินหน้าเดินหลัง
เดินหน้ามาพี่เดินหน้ามาพี่ไว้ มาพี่มาพี่พี่
ปึงปึงปึงอยากนอนบ่ลูกว่าโอ
มาพี่มาพี่ บ่ บ่ไป้หาก็ได้ไอ้วิวนะมาพี่
ยบ่ได้อ้วน อยากนอนเหมาะเหมาะแต่ลูกหลานเหมาะเหมาะเหมาะ
อ่ะเหมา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 ะลูกเหมาะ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 
เอาเหมาะลูกหลานเหมาะเหมาะโอ้แพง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 เหมาะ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 
อ๋อ
โอ้อยากนอนบ่เหมาะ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 
ไปโอเค สปาลูกเอ้ยคลิปนี้เขาก็สิขอจบคลิปไปแล้วเนาะบ่มีอย่างไรหรอกถ่ายเล่นกับลูกกับเต้านี่แหละ กิ้งกากิ้งกือในเฮือนนี่แหละ
นะ
คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้องคือเก่าเด้อ
ลง อ่ะ ไปค่ะนะ
ไปแล้วสบายดีและสวัสดีวัชครูทุกคนนะเด้
ลงลูกหลานลง สบายดีลูกสบายดีทุจ้า
อสบายดี อยากนอนได้เย็น
อยากนอนเลยถึงเวลาเลยติ
บ๊ายบาย